ค่ะทริปกับพี่แป้งชาคริตเป็นไงบ้างคะทริปเที่ยวที่ต่างประเทศ
อ๋อทริปนิวยอร์กอะคะสนุกดีค่ะก็หนาวมากเหมือนกันแล้วก็ได้เที่ยวเต็มที่ก็สงกรานต์หยุดไปก็ถือว่าคุ้มอ่ะเพราะว่าเราก็ได้พักเต็มที่เพราะกลับมานี่ก็งานแบบเหนื่อยแน่นอนทำงานเยอะค่ะ
สภาพจิตใจแป้งเป็นไงบ้าง
ทริปนี้ไป12วันกับแป้งก็ดีค่ะก็ดูแลเจอกันทุกวันค่ะ
ไปที่ช้อปปิ้ง
ช้อปปิ้งก็มีบ้างค่ะส่วนใหญ่ก็จะเน้นกินเที่ยวเดินเล่นอะไรอย่างงี้กันมากกว่าแบบเปลี่ยนบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ยเออ
ตอนนี้สภาพจิตใจของพี่แป้งเป็นไงบ้าง
แป้งก็ดีขึ้นแล้วค่ะก็แข็งแรงขึ้นก็มีความสุขขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็คือลึกๆก็อาจจะยังเหงาอยู่แหละแต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันตอนนี้ก็คงแบบ ก็ได้ไปเที่ยวได้เปิดหูเปิดตาได้เปลี่ยนบรรยากาศอะไรบ้างก็คงจะแบบว่าสบายๆมากขึ้น
เหมือนตอนนี้กลับมาติดกับเพื่อนๆเลยใช่ไหม
แป้งก็กลับมาเจอกันบ่อยขึ้น <laughs> เพราะว่าเขาก็แนวแบบว่าช่วงแต่งงานต่างคนก็ต่างมีชีวิตส่วนตัวอยู่แล้วตอนนี้ก็มีเวลามาเจอวุ้นบ้างมากินข้าวด้วยกันบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนี้ก็ย้ายมาอยู่ใกล้ๆกันแล้วอะไรเงี้ย
กับพี่คริสตอนไปเที่ยวเป็นไงคะสวีทหวานแค่ไหนคะ
วุ้นหอมก็สวีทปกติค่ะมีบางวันก็ไม่สวีทบางวันก็ตีกันบ้างปกติ
ต้องแบ่งเวลามาดูแลเพื่อนด้วยก็เลยไม่ค่อยมีเวลาสวีท
อ๋อก็จริงๆก็ ช่วยกันดูแลมากกว่าเพราะว่าไปกันหลายคนด้วยอะค่ะแล้วก็พี่คิดเขาก็มีเพื่อนอยู่ที่นู่นเขาก็คงไม่ได้อยากสวีทอะไรวุ้นมากหรอกก็แบบเหมือนไปปาร์ตี้กับเพื่อนบ้างเราก็รออยู่โรงแรมเดินเล่นกับเพื่อนเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือไม่ได้เป็นทริปที่ไปกันสองคน
อย่างที่นี้ก็จะเห็นภาพที่สามคนเยอะหน่อยใช่ไหมคะ
ใช่ <laughs> ก็จะมีแบบว่าไปหลายๆคนมากกว่าเพราะว่า นิวยอร์กมันสวีทไม่ลงอะค่ะพี่นิวยอร์กมันแบบเมืองแบบสีสันเมืองแบบว่าปาร์ตี้สุดๆอะไรอย่างเงี้ย
ช่วงนี้เราก็ดูเที่ยวบ่อยหลายคนก็อิจฉาค่ะไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตของพวกเราสองคนค่ะพี่
หุยอย่าอิจฉาเลยค่ะวุ้นจะบอกว่า365วันนี่วุ้นเจอพี่คริสแบบ ไม่ถึงครึ่งปีอะที่เจอกันเต็มๆอะเพราะว่าคืออย่างกลับมาจากนิวยอร์ก เขาก็บินไปลาวเลยไม่ได้บินด้วยนั่งตุกตุก เออเป็นรายการใหม่ของเขาอะ TT Rider อะค่ะเขาก็นั่งตุกตุกไปกับพี่เลไปลาวเกือบอาทิตย์4 วันแล้วก็ไปเขาใหญ่ต่ออีก2 วันซึ่งแบบกลับมาก็เพิ่งเจอกันเมื่อคืนเนี้ยค่ะ
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอกันเหรอคะหรือว่ายังไง
ก็เจอปกติเจอกันน้อยอยู่แล้วอะค่ะคือเจอกันแบบก่อนนอนกลับมาอ้าว good night อะไรอย่างเงี้ยตื่นมาก็ต่างคนต่างไปทำงาน
ค่ะ
เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมคะ
อะอย่าง
อะไรนะคะ
ชีวิตแบบนี้มันเป็นมาตั้งแต่แรก
ไม่ค่ะชีวิตอย่างงี้เพิ่งเป็น <laughs> แรกๆเจอกันบ่อยกว่าตอนเป็นแฟนกันเจอกันบ่อยกว่า
อ๋อ
<laughs> แต่พอแต่งงานมันก็แบบ ต่างคนก็ต่างทำงานเยอะอะค่ะก็เลยคิดว่าก็เป็นโอกาสสร้างเนื้อสร้างตัวกันทั้งคู่ก็เลย ทำงานเต็มที่ก่อนแต่ว่าก็ไม่ได้งอนอะไรนะเพราะว่า เข้าใจมั้งโตแล้วอะ
ค่ะอย่างล่าสุดมีหนังสือลงค่ะว่าเราไปทำเสน่ห์ลงนะหน้าทองให้พี่ชาคริตรักหลงอะไรแบบนี้
โอ้โหจริงเหรอ <laughs> พี่คิดแหละทำ <laughs> ไม่เรื่องแบบนี้วุ้นไม่ค่อยรู้เรื่องอยู่แล้วค่ะเพราะว่าที่พี่คริสเคยเล่าให้ฟังก็น่าจะมีคนเคยทำใส่เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็ มันก็ไม่รู้ก็ไม่รู้ว่าใครนะแต่ว่าแค่แบบเขาก็เคยเล่าว่าแบบเอ้ยเนี่ยเคยแบบโดนอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ต้องไปเอาของออกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็แบบหุยมีอย่างงี้จริงเหรอคือเรายังไม่ค่อยใกล้กับเรื่องนั้นเท่าไหร่แต่ว่าก็ไม่ได้คิดว่าทำแล้วดีหรือไม่ดีอะแต่ว่าถ้าจะให้ทำคงไม่ทำอะใช้แบบว่า ความเป็นตัวเองมันดีกว่าไหมเขามาชอบเราเพราะว่า เราไปทำเสน่ห์ใส่แล้วในใจจริงๆสุดท้ายเกิดของหมดทำไงอะเสน่ห์หมดขึ้นมาก็แบบว่าต้องจบกันอะไรอย่างเงี้ยหรอมันก็ไม่ใช่ก็คิดว่า
ตอนก็ขำไหมคะกับข่าว
เรื่องปกติมีเรื่องอะไรอย่างงี้มาตลอดค่ะแต่ว่าก็คงปฏิเสธได้ 100% นะเพราะว่าไม่เคยใกล้กับเรื่องพวกนี้เลยอะ
อย่างพี่คริสเองเขาทำเสริมดวงอะไรบ้าง
พี่คริสคือเมื่อก่อนคงแบบมีบ้างอะที่เรื่องสักเรื่องแบบไปลงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าก็เคยมีแต่ว่าพอโตมาในระดับหนึ่งเขาก็ไม่ได้ทำแล้วก็ไปเอาออกหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าถ้าเกิดทำแล้วของแรงมันก็จะแบบชีวิตมันก็อาจจะแย่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่า
บ่อย
เอาธรรมชาติเนี่ยแหละ <laughs> ความเป็นตัวเราชอบก็ชอบไปเลยไม่ชอบก็ ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนตัวเราเคยเชื่อเรื่องศาสตร์เกี่ยวกับพวกนี้ไหมคะพี่วุ้น
คือบางศาสตร์วุ้นเชื่อค่ะแต่ว่าเรื่องพวกลงเสน่ห์อะไรเงี้ยวุ้นไม่รู้ว่าลงที่ไหนดีอะ <laughs> คือถ้าลงแล้วมันดีทุกคนก็คงได้คู่กันไปหมดแล้วอะวุ้นว่ามันก็แล้วแต่คนคิดนะ
เป็นเพราะว่าเราตัวติดกันตลอดหรือเปล่าคะพี่วุ้นคนเลยมองว่าเหมือนว่าทำของใส่กันแบบนี้หรือเปล่า
ไม่ คือวุ้นจะบอกว่าทุกคนน่ะชอบมองว่าวุ้นกับพี่คริสแบบสวีทกันอะไรเงี้ยซึ่งเวลาวุ้นตีกันไม่มีใครเห็นไงคือเวลาทะเลาะกันนี่ก็บ่อยนะเรียกได้ว่าเป็นผู้ชายที่แบบวุ้นทะเลาะกัน เป็นแฟนที่วุ้นทะเลาะด้วยเยอะสุดแล้ว <laughs> พี่คริสอะเพราะว่าเขาค่อนข้างแบบว่านิสัยแบบว่าเหมือนผู้หญิงนิดนึงอะไรเงี้ยแบบว่าเดี๋ยวก็งอนเดี๋ยวก็น้อยใจนู่นนี่นั่นเราก็ต้องคอยแบบว่าอธิบายอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางทีมันก็กลายเป็นแบบต้องเถียงกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งไม่ได้สวีทตลอดจริงแต่ว่าภาพที่ทุกคนเห็นก็คงแบบก็ดีอยากให้คนเห็นว่าเราสวีทกัน <laughs> ตีกันก็เก็บไว้ข้างหลัง
อันนี้ใครติดใครมากกว่ากันคะ
ๆอย่างใน
ติดใครมากกว่าคะก็ทั้งคู่มั้งคะแต่ว่าพี่คริสเขาจะแนวแบบ เหมือนชอบติดบ้านมากกว่าเขาอาจจะติดบ้านมากกว่ามั้งคือไม่ได้ติดวุ้นอะไรมากมายหรอก
อย่างเพื่อนๆในกลุ่มนี้ก็โอเคไหมคะกับคู่เราว่าแบบยังสวีทกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย
เพื่อนๆในกลุ่มเขาจริงๆเขาก็สวีทกันทุกคู่อะค่ะแต่ว่าคู่เรามันอาจจะแบบ เป็นดาราทั้งคู่มั้งคนก็จะแบบเห็นตาม IG เห็นตามแบบว่าอะไรก็ไปไหนด้วยกันแต่สังเกตว่าแบบคือมันก็ เขาก็ไม่ได้ลง IG เรื่องหวานๆทุกวันอะไรอย่างเงี้ยอย่างวันนี้วันครบรอบก็เพิ่งจะลงอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี้จะมีฉลองกันบ้างไหมคะ
จริงๆเดี๋ยวพี่คริสเขาก็อาจจะมาหาหลังงานเนี้ยค่ะแต่ว่าถ้าฉลองพิเศษก็คงแบบวันอื่นที่แบบว่างพร้อมกันเต็มๆ
ของขวัญให้กันบ้างไหมคะ
ก็เดี๋ยวเตรียมให้ค่ะเพราะว่าจริงๆมีอยู่แล้วของขวัญทุกปีเลยอ่ะเขาก็มีให้เราเราก็มีให้เขาแต่ว่าอย่างตอนนี้พี่คริสเขาบ้านรถอะไรอย่างเงี้ยเขาซื้อรถเราก็ซื้อชุดแต่งให้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วงที่ผ่านมาแต่ตอนนี้เหมือนเขาอยากได้นาฬิกาเราก็แบบเก็บตังค์ก่อน <laughs> มันก็ราคาสูงนิดนึงก็เลยแบบเดี๋ยวรอดูว่าได้ดีๆไปเลยหรือว่าจะได้แบบบางอย่างที่เราคิดไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
กี่ปีแล้วนะคะ
อะไรนะคะ
กี่ปีแล้วนะคะ
แต่งงานมา3 ปีอะค่ะ
ยังโอเคอยู่นะคะ
ยัง <laughs> ก็ยังไม่ค่อยมีปัญหาอะไรคือเวลาวุ้นกับพี่ทะเลาะกันไม่เคยเกินวันหนึ่ง ก็ดีกันแล้วเพราะฉะนั้นแบบมันก็เลยยังไม่มีข่าวอะไรที่มันแบบทะเลาะกันอะไรออกมามากมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ